สวัสดีกันด้วยนะฮะ เราอยู่ในเกม unturend นะฮะ อยู่กับพี่ต่อนะฮะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เวลา 2:30นะฮะ เรานอนดึกนะฮะ ไปตามมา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 
เจริญแล้วครับ
เฮ้ยขี่รถขึ้นไปเดี๋ยว อ่ะขึ้นมา เอ้าหายไปไหนอะ โอเคขึ้นมาละ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปบ้านนนท์
ตอนนี้พี่อยากได้ที่ที่มันมีไฟมากจะได้ปรับแต่งปืนพี่อากา
โอเคถึงแล้ว จอดแบบอินดี้
เดี๋ยว ไม่ได้เล่นเกมนี้มานานเลยนะคะก็อาจจะลืม
เฮ้ยรถไหลรถไหลรถไหล
ว่า เจริญแล้วครับ
เออช่างมัน
เอา เนาะ นนท์พี่มีของมาฝาก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยซอมบี้มาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย อยู่ดีมาเฉย
มาถึ งก็เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
นะเราก็จะสปอตไลท์กันหน่อย
เดี๋ยวพี่ขอปรับแต่ง อาวุธพี่กัน
โอเคสปอตไลท์โอ้โห มีให้เก็บตรงนี้ด้วย
เจ๋งเลย
ใครเอามาทิ้งเนี่ย อ๋อที่นนท์ให้พี่เก็บตอนนั้นใช่ไหม โอเค เรามาทำบ้านให้สว่างกันเถอะ
นี่อากาพี่ พี่ว่าอากามันไม่ใช่อากาละไม่มีกล้องเลย
โอเค บ้านสว่างขึ้นเยอะ
ครับ แล้วมันก็เป็นบ้านที่น้อย
ได้เวลาเผาเนื้อหมู
น้ำหมู ขออาหารหน่อยขออาหารหน่อยหิว
โอ้โห
เราหิว ไม่ได้กินมาอะไรมาตั้ง5 วันแล้วเนี่ย
มีน้ำปะล่ะ
มี
เอาน้ำมาให้นนท์แลกกับเนื้อหมู
ไม่เป็นไรเพราะพี่เพิ่งกินเมื่อกี้พี่เป็นขวดเนี่ยขวดนี้นะ
ไว้ช่างเถอะ
ต้องไปตักเอา
ไปเอาเนื้อไปเลย อย่างน้อยแล้วก็มี
เดี๋ยวพี่ไปหาน้ำให้
นี่ดื่ม
เดี๋ยวพี่ต้องเดินลงเขาไว้ใช่ไหมนะไปตักน้ำ
ก่อน ขับรถไปก็ได้นี่ รถเราอยู่ไหน
รถเราอยู่ตรงโน้น 2 คันนะฮะ
ลืมไป โอ้แม่งรถไหลโอ้
เจริญนะ
ไป ข้างบนโคตรสว่างอะติดไฟออเรนจ์นะ ลาก่อนฮุจ
โอ้โห
เนี่ย มาขึ้นรถมา
พี่สัมผัสได้ถึงพลังงานที่อยู่รอบกาย
จอ โอ้ยถึงละมาเติมน้ำ
เฮ้ยพี่เพิ่งรู้นะว่าตรงนี้มีท่าเรือด้วย กินยาแล้วอ่ะ
มากินน้ำกินน้ำอ่ะ โอ้ยโดนอะไรวะเนี่ย เอาเหรอเอาเหรอ
เดี๋ยวลองทำอย่างนี้ให้รถเขาก่อน
โอ้โห ปรับโฉมใหม่อ่ะ
ใช่
ในเวลาผ้าพันแผล skill โอ้โหมี245 up วิ่งโอเค up วิ่ง อันนี้เราก็เต็มแล้ว survival อัพวิ่ง
พูดถึงการอัพเดี๋ยวอัพบ้างเดี๋ยวอ่ะ
อัพวิ่งให้เต็มเดี๋ยวค่อยไปอัพ survival
หรืออัพอันไหนได้อัพไปก่อนนะ
ผมเน้นสายวิ่งนะฮะ
โอเคมาละเอา เกมนี้พยายามอย่าตายแค่นั้นพอละ
ใช่ของตก อ๋ออ๋อ
งั้นเราจะไม่ไปบ้านเราละ
มันตกโตเกียวดี
เจริญแล้วครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วดูบ้านสวยสดงดงาม
อ๋อ อ๋อ
เหมือนกับแสงนีออน และ เวียนหัวสุดๆดีนะเนี่ยที่ท่านผู้ชมเขาไม่อ้วกอะถ้าอ้วกนี่คือจบเลยนะเนี่ย
เอานะ ไปเข้าไปในรังหนูของเรา
รังหนูโคตรเล็กก็ไม่มีหน้าต่างเอ้ยมีหน้าต่างเนี่ยมันโล่งเกินไปว่ะ
มันไม่ใช่หน้าต่าง
ลมเย็นเลยนะ
ไม่มันร้อนไง
ลมเย็นลมเย็นลมเย็นนะฮะ ลมเย็นลมเย็นลมเย็น เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็กลายเป็นอย่างนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งซอมบี้มาบุกทุกอย่างจบสิ้น
นะฮะเราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ฮะ